จะปั้นเสร็จแล้ว ปั้นใช้เวลานานมากเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้จะมากินอะไรให้ดู แต่จะมาทำคุกกี้นิวเทลล่า ก็บอกก่อนนะคะ สูตรนี้ไม่ได้คิดเองนะ สูตรนี้เอ็มเอามาจากช่อง VIPS Station ของคุณหวายนั่นเองนะคะ เป็นคุกกี้นิวเทลล่าไมโครเวฟ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองทำตามอะไรเงี้ย ก็คือลองไปดูคลิป VIPS Station เถอะ อย่าดูคลิปเอ็มเลยนะคะ คุกกี้นิวเทลล่าอันนี้นะ ส่วนผสมส่วนประกอบมันมีอยู่ไม่กี่อย่างเอง นั่นก็คือนิวเทลล่าแบบนี้ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ไข่ไก่ แล้วก็พอดีเอมเพิ่งได้เครื่องชั่งอาหารมา ก็เลยจะเอามาใช้สำหรับคลิปนี้โดยเฉพาะเลย เคยทำไปละรอบหนึ่ง แล้วก็ให้พี่ที่จะมากินแต่ตอนนั้นนะไม่มีเครื่องชั่งไม่มีอะไรเลย ก็เลยกะส่วนผสมทุกอย่างเองหมดเลย แล้วก็พี่ๆเขาก็บอกว่าเอ้ยรสชาติมันก็ดีนะ แต่ว่าเหมือน texture มันแปลกๆ หรืออะไรสักอย่างที่พี่ๆเขาบอกนะ วันนี้ก็เลยจะลองทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆดูว่าแบบว่าเออเราเข้าอบในเวลาเท่าเดิมอย่างเงี้ย มันจะกรอบขึ้นไหมหรือ texture มันจะเหมือนเดิม ซึ่งเป็นการลองทำชิ้นเล็กๆ ครั้งแรกก็จะต้องมาดูว่าจะสำเร็จไหมนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำดีกว่านะ โดยการเริ่มทำนี้เอ็มจะมีการปรับสูตรนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยวัตถุดิบของเรามันอาจจะไม่พอตามสูตร แล้วลองดูว่ามันจะ work ไหมนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องแท แทภาชนะก่อนนะคะ แทในที่นี้คือหมายถึงการปรับปริมาตรนั่นเอง เพราะว่าถ้าชั่งแบบนี้มันก็จะได้ปริมาตรของตัวชามใช่ไหมล่ะ ก็เพราะงั้นเราก็ต้องมาแทก่อนเพื่อจะให้ได้น้ำหนักของวัตถุดิบที่แท้จริง ก็คือจะแท มันจะกลายเป็นศูนย์ ทีนี้เราก็จะชั่งได้แล้ว โอเค เริ่มแรกนะคะ เริ่มจากใส่เจ้านิวเทลล่าก่อนนะ เอ็มปรับสูตรคือสูตรเดิมอ่ะ เหมือนมันจะเป็นร้อยห้าสิบ สูตรเดิมมันจะเป็นร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แต่เอ็มปรับเหมือนแบบว่าเอาเป็น มันเป็นนิวเทลล่าร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็เป็นแป้งเจ็ดสิบกรัม เอ็มก็ตีไปว่าเหมือนนิวเทลล่าเป็นสองเท่าของแป้ง เอ็มก็เลยลองปรับลดนิวเทลล่าลง แล้วก็ปรับลดแป้งลง ก็คือจะลองใช้นิวเทลล่าอยู่ที่หกสิบ แล้วก็ใช้แป้งสามสิบ เดี๋ยวชั่งนิวเทลล่าก่อนละกันนะ จะมีถึงหกสิบไหมเนี่ย โอเค อันนี้คือนิวเทลล่าหกสิบนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่แดงหนึ่งฟอง ไข่แดงหนึ่งฟอง ใส่ลงไป เงียบ เราควรเอาลงจากเครื่องชั่งก่อนสินะ คน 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 คนให้ไข่แดง กับนิวเทลล่าเข้ากันก่อน เข้ากันได้แบบนี้แล้วเราก็จะมา ใส่แป้งกันดีกว่า เหมือนเดิมนะคะ เราก็ต้องมาแทน้ำหนักของภาชนะก่อนเนาะ เพื่อจะได้ให้ได้น้ำหนักของวัตถุดิบที่แท้จริง จึ๊บ เราแทก่อนนะ จึ๊บ แล้วเราก็จะได้ เราก็จะตักแป้งให้ได้ สามสิบ กรัม นี่ ยัง ยังเป๊ะ อ้าว นี่ สามสิบ กรัม กรณีนี้เราจะร่อนหรือไม่ร่อนก็ได้ แต่ว่าไหนๆก็มีเครื่องร่อนแล้วก็ร่อนซะหน่อยละกันเนาะ และหลังจากนี้เราก็มาคนทั้งหมดให้เข้ากันเลย อึบ อึบ เอามาทำให้เขาอยู่ในลักษณะที่มันแบ่งง่ายนิดนึงเนาะ จะได้เอามาปั้นได้ ง่ายๆ แบ่งนิดนึง เผื่อว่าจะได้เอาออกมาปั้นได้ง่ายขึ้นเนาะ เอาละฮะ ตอนนี้ก็จะถึงเวลาของการปั้นเพื่อจะเตรียมเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ก็ขอบอกก่อนว่า เอ็มวางกระดาษไข แบบนี้ลงกับโต๊ะเลย เพราะว่าโต๊ะทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็มือก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ไม่เสี่ยงโควิดกันนะ เอาละมาปั้นกันดีกว่า ปั้นจนเหนื่อย ปั้นจนเสร็จแล้ว ไปเข้าไมโครเวฟดีกว่า เย้ และแล้วเราก็ได้คุกกี้นิวเทลล่าไมโครเวฟจากการเข้าเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมเข้าเวฟไปโดยใช้ไฟ medium ไฟปานกลางแล้วก็ เข้าไปน่าจะประมาณ สาม นาทีได้ เพราะว่าเข้าสองรอบ เพราะรอบแรกมันดูแบบมันน่าจะแบบยังไม่ค่อยสุกยังไม่ค่อยกรอบเลยเข้าต่ออีกหนึ่งนาที ก็คือน่าจะเป็นประมาณ สาม นาทีหน่อยๆเท่านั้นนะคะ แต่ถามว่า มันก็โอเค แต่ว่ามันก็จะนิ่มๆ แต่ว่าด้วยด้วยด้วยขนาดของคุกกี้ที่มันไม่ค่อยเท่ากันนะทุกคน มันก็เลยแบบความนิ่มอะไรอย่างงี้ก็ไม่เท่ากัน แต่ว่า เอ็มอะไม่กล้าแบบเข้าเพิ่มแล้ว เพราะว่าคุกกี้ของไมโครเวฟถ้าเกิดว่าเอาออกมาแล้วทิ้งไว้มันจะแข็งมาก ก็เลย เอาประมาณนี้ละกัน แต่ว่ายังชิมไม่ได้อะเพราะว่ามันยังร้อนอยู่ แต่ว่าคราวนี้ที่ทำออกมา รสชาติมันออกจะเป็น sticky เขาเรียกว่าอะไร มันคล้ายๆเนื้อบราวนี่อ่ะ อืม แต่อาจจะเพราะมันยังไม่แข็งก็ได้นะ แบบเออ มันยังแบบมันยังไม่เย็นพออะไรเงี้ย มันก็เลยแบบยังนิ่มๆเปื่อยๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ รสชาติก็โอเคอยู่นะ อาจจะลองทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วอาจจะโอเคขึ้น ก็วันนี้ก็มาทำคุกกี้ให้ดูนะคะ โดยสรุปก็คือ ซื้อกินเอาน่าจะง่ายกว่า หรือว่าทุกคนทำก็น่าจะดูอร่อยกว่านี้นะ <laughs> ก็คือถ้าจะทำตามเอมอย่าดูคลิปเอมดูเอาเพื่อความสนุกว่าเออมาทำให้ดูนะว่ามันทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ย แต่เกิดว่าอยากได้แบบเป๊ะๆอะไรเงี้ยก็ เชิญที่ช่อง VIPS Station ได้นะคะ แล้วก็ทางช่องเนี้ยค่ะจะมีสูตร หลายสูตรเลยหลายสูตรขนมอะไรเงี้ย ก็คือไปติดตามที่ VIPS Station ได้นะ เอ็มก็เอาหลายๆสูตรจาก VIPS Station เนี่ยมาทำลองกินเองดูเหมือนกันนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสูตรของ VIPS Station เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ไปติดตามช่องคุณหวายเยอะๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็แค่มาทำให้ดูเฉยๆ ลองกลับไปทำเองได้ที่บ้านดูนะ ว่าแล้วก็มาแชร์กันนิดนึงว่าแบบอร่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าของเอ็มก็ มันก็อร่อยนะ แต่ texture มันก็ยังแปลกๆอยู่อะไรเงี้ย ก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าครั้งหน้าทำแล้วอร่อยมากขึ้นก็จะทำให้ทุกคนได้ชิมกันมากขึ้นแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าครั้งหน้ามีอะไรอยากที่จะทำเพิ่ม ให้มันดูแปลกดูพิสดารมากขึ้นอะไรเงี้ยเอ็มก็จะลองมาทำให้ดูแล้วกันนะคะ วันนี้ก็คือมาทำคุกกี้ให้ดูแล้วว่า เออเวลาเอ็มเข้าครัวหรือเวลาทำอาหารมันก็จะวุ่นวายวุ่นวายประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณมากที่มาดูเอ็มทำคุกกี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าเอ็มจะมาทำอะไรดูหรือว่าจะมารีวิวอะไรให้ดูอีกนะคะ บายบาย